ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีตอนเช้าวันที่ 27 ตุลาคม 2566 สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube แล้วก็หนูน้อยแฟนเพจทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทาง เลขฮานอยมัดรวมแล้วก็ ลาวพัฒนาในตารางเดียวกันเด้อท่านผู้ชมแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อฝากทั้งสองช่องทางเด้อท่านผู้ชม หากใครที่ อยากได้แนวทางเลขฮานอยมัดรวมทุกวัน อย่าลืมไปกดติดตามหนูน้อย channel ทางช่อง YouTube เด้อจ้าเด้อทางหนูน้อยแฟนเพจแอดมินจะวาง ให้เฉพาะวันไหนที่มีลาวเด้อจ้าเด้อสำหรับนอยมัดรวมท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวม เมื่อวานหลุดไปเนาะจ้าเนาะ เลขตารางนี้ถ้าหลุดแล้วจะไม่เคยหลุดซ้ำเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางตัวเลขกันต่อท่านผู้ชม อย่าลืมเด้อจ้าเด้อฝากทั้งสองช่องทางหนูน้อยแฟนเพจทางเพจ Facebook และหนูน้อย channel ทางช่อง YouTube ช่องหลักถ้าอยากได้ทุกแนวทางทุกตัวเลข อย่าลืมไปกดติดตามหนูน้อย channel ทางช่อง YouTube เด้อจ้าเด้อ ก็เห็นใต้คลิปทาง หนูน้อยแฟนเพจอยู่เนาะจ้าเนาะใต้คลิปใต้โพสต์ พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่น ขอแนวทางเลขฮานอย แนวทางเลขฮานอยบ่ได้วางทางเพจ ซูเมอร์เด้อจ้าเด้อแนวทางเลขฮานอยแอดมินจะวางเฉพาะวันไหนที่มีลาวเนาะจ้าเนาะทางเพจแอดมินจะลงลาวพัฒนาและ รัฐบาลไทยให้เด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชมมื้อนี้ มีแนวทางเลขความฝันนำท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้แอดมินหนูน้อยฝันอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางตัวเลขกันก่อนนะจ๊ะเนาะจัง ฟังแนวทางความฝัน เมื่อวานนี้ แนวทางหลุด อีหลีเด้อจ้าเด้อหลุดอีหลี หากท่านใดที่เชื่อแอดมินหน่อย ให้หยุด หากท่านใดที่บ่เชื่อเมื่อวานนี้ โตไผโตมันเด้อจ้าเด้อเพราะว่าแนวทางหลุดเด้อท่านผู้ชมเมื่อวานนี้20 งวดติด ตั้ง20งวดติดนะท่านผู้ชม บ่เคยเข้า20งวดติดท่านผู้ชม เอามาเบิ่งเลขเด่นมื้อนี้กันเลยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวคลิปสียาวท่านผู้ชมเพราะว่าจะมีแนวทางเลขความฝัน เล่าให้ ฟังนำเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 27 ตุลาคม 2566 เลขเด่นจับวินนะคะ901 236 เด่น 9 และ 0 วิ่ง รูด 0 15 คู่วินนะคะ 90 91 92 93 96 01 02 03 06 12 13 16 23 26 และ 36 นะคะ15 คู่วินเด้อท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งแอดมินเขียนให้ท่านผู้ชมจัง มาฟังแนวทางเลขความฝันนำกันเนาะจ้ะเนาะ ฝันใดทะเลาะกับคนอีกแล้วท่านผู้ชม งวดที่ออก39นะกับฝันว่า ได้ต่อสู้ กับทะเลาะกันนั่นล่ะท่านผู้ชมก็ได้ต่อสู้กัน เมื่อคืนนี้กับฝันอีกแล้วท่านผู้ชม ฝันว่าได้ทะเลาะ กับคน บ่รู้จัก เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเน้นเจาะให้ก่อนท่านผู้ชมแอดมินจะเล่าเดี๋ยวมันสิลืม6คู่เด่นเน้นเจาะ 90 01 02 03 91 93 ต่อมาจะเป็นเล่าความฝันเด้อท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ หนูน้อยฝันว่าจั่งซี้เด้อจ้าเด้อ ฝันว่าได้ทะเลาะกับผู้ชายคนหนึ่ง แต่ว่าผู้ชายคนนั้น เป็นคนต่างด้าว มานั่งเบิ่งแอดมินหนูน้อย แต่ว่าในความฝันนั้นแอดมินหนูน้อยเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำบัดบ่มีประตู จักไปเข้าอยู่ไสก็บ่รู้ ห้องน้ำบ่มีประตู แอดมินหนูน้อยบัดเข้าไปทำธุระในห้องน้ำเนาะท่านผู้ชม บัดมานั่งอยู่หน้าห้องน้ำ แอดมินหนูน้อยก็ได้ไล่เขาไป ว่าคนเข้าห้องน้ำสิมานั่งเบิ่งเฮ็ดหยัง ในความฝันเนาะท่านผู้ชม ไล่ไปแล้ว ไปแต่ว่ากลับมาอีก กลับมากับแม่ แอดมินก็ได้ทะเลาะกับลูกชายเขาแล้วก็แม่เขา เป็นหยังจั่งได้ทะเลาะกัน เพราะว่าเขามามักแอดมินหนูน้อย แอดมินหนูน้อยบ่มัก ในความฝันเด้อท่านผู้ชม ด่าเขา เทิงสูนท่านผู้ชม ในความฝันเทิงสูน เทิงด่าเขา ด่าจนได้ ไปแจ้งความมาจับท่านผู้ชม แจ้งความมาจับ ขนาดตำรวจมา เขาก็ยังบ่ย้านตำรวจ แอดมินก็ด่าเขา ในความฝันเด้อท่านผู้ชม ฝันได้ด่า ผู้ชายคนนั้นล่ะกับแม่เขา เขามามัก แต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่มักเขา ในความฝันเด้อท่านผู้ชม ด่ากันจนบ่รู้อีหยังอ่ะท่านผู้ชม จนตื่นซื่อๆ ในความฝันนั้น ก็มีแต่ด่าอย่างเดียวท่านผู้ชม นั่นล่ะฝันเท่านั้นล่ะท่านผู้ชม ฝันบ่ยาวเด้ ถ้าฝันเป็นเลขฝันบ่ยาวหรอกท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยฝันบ่ยาว เลขความฝันเด้อท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้ ตรงกับเลขในตารางนำแต่ว่ามีหลายโตท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสิเขียนให้เนาะจ้ะเนาะ แอดมินหนูน้อยสิเขียนให้ สำหรับ แนวทางเลขความฝัน มีตรงกับตารางอยู่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็จะเขียนห้อยท้ายให้คือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม เลขฝัน แต่ว่า เลขฝันหลายๆท่านผู้ชม เข้าไปเบิ่งความฝันใน Google เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เข้าไปเบิ่งเลขเด็ดนำท่านผู้ชม มีตรงกับในตารางอยู่ท่านผู้ชม เลือกเอาเด้อจ้าเด้อ เลือกเอา แนวทางเลขความฝันเนาะจ้ะเนาะ 67 79 95 94 92เลขฟันหลายด้วยท่านผู้ชม 42 52แล้วก็มี3ตัวนำท่านผู้ชม719 716 751แนวทางเลขความฝันท่านผู้ชมก็มีตรงกับเลขในตารางอยู่เนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับแนวทางมื้อนี้ก็ มาลุ้น กันต่อว่าสิเข้าหรือสิหลุดต่อเนื่องเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแนวทางเลขตารางนี่ถ้าเข้าแล้วบ่เคยหลุดซ้ำเด้อท่านผู้ชม รวม3รอบ พิเศษปกติและ VIP ได้แล้วฟรีหยุด เมื่อใดมีลาว ไปเป็นแนวทางลาวพัฒนาได้ สำหรับลาวพัฒนา7งวดติดแล้วเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้เข้าอีกคือเก่าละท่านผู้ชม วันนี้ก็จะเข้าอีกเหมือนเดิมสำหรับลาวพัฒนาเนาะจ้ะเนาะ เอาท่านผู้ชม เด่น9และ0วิ่ง0รูด0 6คู่ เน้นเน้น90 91 93 01 02และ03ท่านผู้ชม แนวทางเลขความฝัน แนวทางเลขความฝันท่านผู้ชม67 79 95 94 92 42 52 719 716 751ท่านผู้ชม แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายเบิ่งเด้อจ้าเด้อสำหรับแนวทางเลขความฝันท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ บางท่านเพิ่นอาจจะแนมบ่เห็นเพราะว่ามันเป็นตัวน้อยๆเนาะจ้าเนาะแอดมินเขียนให้ตัวน้อยๆท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม ต่อไปแอดมินขอโฆษณาขาย กาแฟ ยาสีฟันเด้อจ้าเด้อหากท่านใดที่เข้ามาแล้วสนใจยาสีฟันกับกาแฟกาแฟเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อจะมีเขาชะงมและโมโนเนาะจ้าเนาะ ตัวนี้จะเป็นเขาชะงมท่านผู้ชมเขาชะงมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ สกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดท่านผู้ชม ช่วย บรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืด กาแฟเขาชะงมตัวนี้แล้วจะเด้อลองไปทานเบิงท่านผู้ชมรสชาติกลมกล่อมมาก ตัวนี้จะเป็นโมโนท่านผู้ชมโมโน ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใส สกัดจากเห็ดหลินจือ ปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น ช่วยบำรุงสายตาและก็ผิวพรรณเด้อจ้าเด้อสำหรับโมโน กล่องละ 225 บาทนะคะ บรรจุในกล่อง 15 ซองแบบนี้ ตกซองละ 15 บาทเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ หากท่านใดที่สั่ง 2 กล่อง 450 บาท แอดมินหนูน้อยส่งฟรีแบบโอน ต่อมาก็จะเป็นยาสีฟันเนาะท่านผู้ชม ยาสีฟันสมุนไพร สกัดจากเห็ดหลินจือ และว่านหางจระเข้เด้อท่านผู้ชม หากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ ลองสั่งยาสีฟันหลอดนี้ไปใช้เบิ่งท่านผู้ชม ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปเด้อจ้าเด้อ เพียงหลอดละ 190 บาท เอาหากท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0926325513 หรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์นะคะ สั่งทางไลน์ก็ได้ท่านผู้ชม หรือว่าจะโทรมาก็ได้ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง โชคดีทุกท่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ